TKF Racing สองเก้าหก GTB ครับ
ครับ วันนี้พามาดูรถคันใหม่
ก็ของใหม่
ครับ เป็นรุ่นอะไรยังไงครับพี่
เป็น เฟอร์รารี สองเก้าหก GTB
ครับ
นะครับ
ทำไมถึงซื้อรุ่นนี้ครับพี่
ผมว่ามันหนึ่งรูปทรงผมชอบนะ
ครับ
แล้วก็สมรรถนะ
ครับ
ที่แต่ที่หลักๆเลยที่ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ก็เพราะน่าจะเป็นที่เรื่องของสมรรถนะของเขา
อ๋อครับผมโอเค
นะครับ
อ่าสมรรถนะเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่แบบ
ก็เป็นรถเครื่องยนต์พันซีซี
สามวีหก
twin turbo
ฮะ
แล้วก็เป็น plug-in hybrid
เป็น plug-in hybrid ด้วย
นะครับ กำลังจากเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยหกสิบห้า แรงม้า
ครับ
แล้วก็กำลังจากมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า รวมแล้วมีกำลังที่ แปดร้อยสามสิบ
แปดร้อยสามสิบแรงม้า
กับน้ำหนักตัวที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกว่า
ครับ อืม
ๆครับ
รุ่นนี้ก็เพิ่งมา
เพิ่งเปิดเอ่อเพิ่งเปิดตัวปีที่แล้ว
ครับ แล้วก็
ก็รับรถก็เริ่มทยอยรับกันก็อีกปีหนึ่งถัดมา
อ๋อครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นล็อตแรกๆไหมพี่ที่ได้รับรถ
แรกๆเลย
ครับผม อ่า ให้พี่พาชมรูปโฉมภายนอกก่อนเริ่มจากด้านหลัง
นะก็
ท่อออกนี่เลยพี่
ครับผม
อ่า ท่อออกก๊าซคือจากเอสมาก็ตรงออกเลย
ใช่เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ วี หก
ครับ
หก กลางร้อย ร้อยยี่สิบองศา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะย้ายเอา exhaust manifold มันอยู่ตรงกลาง
อ่า
นะมันก็เลยทำให้ท่อเสียมันออกอยู่ใน
ออกแบบตรงเลย
ใช่ออกอยู่ตำแหน่งนี้ได้เลย
ครับ อืม แล้ว plug-in hybrid ขับแล้วความรู้สึกเป็นไงครับพี่
ผมว่ามันช่วยเรื่องอัตราเร่งด้วยนะ
ครับ
คือรถพวกรถพวกรถเทอร์โบเนี่ยจะมีในส่วนของพวก turbo lag ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะตัวมอเตอร์ก็จะเข้ามาช่วยชดเชยในส่วนก่อนที่เทอร์โบจะทำงานด้วย
ครับ
มันก็จะเลยจะทำให้อัตราเร่งดีมากนะครับ
อ่า โอเคอ่า แล้วด้านข้างเบรกครับพี่ ไม่เห็นว่าเบรก
เบรกเป็นเบรกคาร์บอนเซรามิก
ครับ
จากโรงงานอยู่แล้ว
อ๋อ เลือกสีได้พี่ นี่พี่เลือกสีเหลืองมาเองเหรอ
เลือกได้ครับแต่เสียตังค์เพิ่ม
<laughs> อันนี้คือเสียตังค์เพิ่มแล้ว
ใช่
อ่าครับผม โอ้ยก็คือเป็นของพี่แถมก็คือแทบจะเป็นเอกลักษณ์ครับพี่เบรกเหลือง
ครับ
อ่าครับผม เบรกนี่เป็นไงบ้างครับพี่ลองกับเครื่องเขาเอาอยู่ไหม
อยู่ดี
อ่า
เป็นรถที่ขับดีคล่องตัว
ครับ
นะฮะแล้วก็ เกาะถนนช่วงล่างดี
ครับ
นะครับ เป็นและที่สำคัญอย่างก็คือ ออกมาเป็น เหมือนกับเป็นลักษณะเป็น daily use ได้เลย
ครับอ๋อใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายเลย
ใช่
อ๋อฮะ
คือสำหรับการ สร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ สาม สิ่งก็คือ
ครับ
อันดับแรกก็คือเรื่องเสียง
ครับ
เพราะอย่างเครื่องตัวนี้เนี่ย เขาจะมีชื่อเล่นว่า Little Twelve ก็คือเสียงเครื่องยนต์ วี หก เขาจะเหมือนเครื่อง สิบสอง สูบ
ครับ
ในเครื่อง แปดหนึ่งสอง ในรถรุ่น แปดหนึ่งสอง Superfast อย่างที่สองก็คืออัตราเร่ง
อ่า
อย่างที่สามก็คือ Go Kart Feeling การขับ นะที่เขาให้ให้ให้เป็น point เลยสำหรับ
ครับ
สำหรับรถรุ่นนี้
อ่า แล้วชุดแต่งนะครับพี่คันนี้มีชุดแต่งเพิ่มมาด้วยไหมฮะ
ก็เป็นชุดแต่งจากโรงงาน
ครับ
ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน นะครับ
อ่านี่จะเห็น รอบคันนี่คือ รอบจริง
แล้วก็
ๆอันนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้คือต่างหาก
อันนี้ต่างหาก
ห้องเก็บสัมภาระ
อ่าฮะ
แล้วก็ห้องเครื่อง
ครับ
แล้วก็เนี้ย เห็นไหม
อ๋อเป็นชุดแต่งนี่เลย อ่าก็คือสามารถได้เลือกได้จากโรงงานเลย
ใช่ครับ แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ
เยอะไหมพี่
ก็ เอาเรื่องเหมือนกันผมว่ามัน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 ดูล้ำดีนะ
ครับ
แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นเฟอร์รารี่ที่สั้น
ครับ
เพราะด้วยความที่มันไม่ใช่เครื่อง V วี แปด
ครับ
หรือ วี สิบสอง เป็นเครื่อง วี หก มันเลยทำให้ตัวรถ wheelbase ก็สั้นลง มันก็ทำให้การขับขี่เนี่ยคล่องตัวขึ้น
ครับ
กระชับขึ้น
โอเคเราดูข้างในนิดหนึ่ง
ข้างในก็จะมี อ่าอย่างเบาะเนี่ยก็เป็น option เขา
ครับ
เป็น Racing Seat
อ่า ก็คือคาร์บอนทั้งตัว
ใช่
น้ำหนักเบา
แล้วก็พวงมาลัย
ครับ
เป็นคาร์บอนแล้วก็มี shift light
ไรยิง
ที่มาพร้อม paddle shift เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ชิปไลยิงตรงไหนครับพี่
shift light อยู่ข้างบนพวงมาลัยเห็นไหมตรงวงเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่โอ้โห ครับ
แล้วก็พวกแผงคอนโซลทุกอย่างก็จะเป็นคาร์บอน
ครับ
แล้วคันนี้ก็คือ config เพิ่มก็คือจะมีในส่วนของพวกแผงประตู
ครับ
ที่เป็นสีเหลืองแล้วก็ belt ที่เป็นสีเหลือง
นี่ นะครับ
ไฟเลี้ยวอยู่นี่
ครับ โอ
เห็นไหม้ ไม่มีก้าน
อ่าฮะ
นะ paddle ไฟสูง
ครับ
อยู่ด้านหลัง
โอ้โห
อันนี้ปุ่มปรับ volume เสียง
ครับ
วิทยุ อันนี้ก็เปลี่ยนเพลง
อืม แล้วขึ้นมาที่หน้าจอด้วย
ใช่
อ่า ก็คือเหมือนใช้ control เลยนะพี่
อ่า
feel แบบให้อารมณ์ feel เอฟ วัน นะ
นะ
<laughs> ให้เรา feel แบบนี้เลย โอ้โห แล้วก็ทุกอย่าง ตัวนี้เป็นสัมผัสนะพี่
ใช่
ปรับลดอุณหภูมิสัมผัสได้ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
เป็น passenger display
ครับ โอ้
อ่า
ให้คนนั่งดูได้ด้วยเหรอเนี่ยพี่
อ่า
โอ้โห สุดยอด อ่า ให้ช่วยดู map ด้วยนะครับ ผมก็ชอบคอนโซลกลางมาก
ดูแมป
feel เดิม โอ้ แผนที่ก็ขึ้นตรงนี้ด้วย ช่วยกันดู อ๋อ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมโอ้โห จอใหญ่ เต็ม นั่งเป็นไงครับพี่
ดี
เออผมว่านั่งจากอันนี้ก็ ฝั่งคนนั่งก็โอเคเลยนะครับ อ๋อ เอาละโอ้ยนี่ โอ้โห นี่ตรงนี้ขึ้น อ๋อนี่ นี่พี่ถามเรื่องความประหยัดกับพี่แถม พี่แถมบอกว่าตอบไม่ได้ เพราะว่าซัดอย่างเดียวพี่
เพราะมันมารุ่นใหม่ๆมันไม่ต้อง run-in แล้วนี่
ครับ
ซัดได้เลย
อ่า ซัดกระจุย ครับผม แล้วตอนนี้ TKF Racing เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ให้บริการเกี่ยวกับพวกรถไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ เกี่ยวกับรถซุปเปอร์คาร์
อ่า
ทั้งหมด ทุกยี่ห้อนะครับ
เห็นรถไฟฟ้านี่แบบ บี วาย ดี มีอะไรพวกนี้ถ้ามีเข้ามา
ก็กำลังเริ่มเริ่มอยู่
อ่า นะครับ อ่า ค่ายอื่นๆรถไฟฟ้าก็เข้ามาได้ ศึกษาได้
ครับ
ครับผม ติดต่อพี่แถมครับ
ก็ติดต่อได้ครับถ้าสนใจมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ อ่า ที่แฟนเพจ
แฟนเพจแล้วก็ทั้งส่วนตัวแล้วก็ทั้งของ ที เค เอฟ เองนะครับ
ครับผม อ่า เดี๋ยวขึ้นให้ชมกัน ได้ครับพี่ แล้วคันนี้ครับพี่
ครับผม
เร็วๆนี้
ของยังมาของยังไม่มาสั่งไปแล้ว
อ๋อ สั่งไปแล้วแต่เป็นอะไร
สั่งไปแล้ว
เดี๋ยวรอชมกัน
ได้เลย
ครั้งหน้าครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ